ลงลงก่อน ลงนี้ครับ มีความหนึ่ง
ว้าว
อืมอืม อืม อืม อืม
เฮ้ย
อืม
สวยโสนสวยโสนมาแล้ว เปิดสเวตเตอร์ฮูดให้ละจ้า พี่ใครจะสั่งสเวตเตอร์ฮูดสั่งได้เลยนะคะ 1,500เหมือนเดิมเลย ป้ายนกแก้วของเราจ้า เกรด B เกรด B อุ้ยแต่ลูกนี้แบบผ้าดีเลย
อืม
ใครจะรับตัวรีวิวจัดมา
สาว
1,500 เท่านั้นจ้า US 45 โล ป้ายนกแก้ว วันนี้สั่งสินค้ากันได้เลยนะคะ พี่จะส่งสินค้าตามปกตินะคะ
อ้าว แหละ พอจะไปก็ขึ้น ตั้งแต่เช้าก็ไม่ขึ้นเคาะให้ขึ้นรถ
ว้าว ไหนครับ สีแดง ใครอยากได้อะไรแจ้งมาได้เลยนะคะทุกคน ส่งรอบวันนี้ได้นะคะ เจอสองตัว เหมือนเดิมเลยพี่ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคะ
อืม
1,500 เป็นงานเกรด B ป้ายนกแก้ว
อืม
เอาไปซัก เอาไปรีด เอาไปคลีน เอาไปทำความสะอาดเพิ่มเติม เอาไปเก็บขุยก็ขายได้ทุกทีจ้ะ
อืม
คละไซส์นะคะ คละไซส์ ซิปหน้าแล้วก็สวมหัวรวมกันนะคะ งานปงงานปักก็มีงานกระสอบ
อืม
ไม่ผ่านการคัด รีวิวเยอะนะคะ ป้ายนี้รีวิวบ่อย รีวิวทุกวันนะคะ ใครชอบตัวรีวิวเตรียมเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตใส่ไม้แขวน จะได้สวยๆ ที่ต้องเอาไปคัดอีกทีนะ ในกระสอบเขาจะมีหัวมีหาง มีตัวสวยมาก สวยน้อย มีตัวไม่สวย มีตัวเปื้อนตัวเสียที่จะต้องคัดทิ้งด้วยนะคะ แจ้งรายละเอียดก่อนให้ครบถ้วนเลยเฮ้ยแสงน่ารักแสง หัวผ้าหรือแบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบ ออกมากออกน้อยหรืออาจจะไม่ออกก็ต้องไปลุ้น นี่
เดี๋ยว
เอาแบรนด์ ใครเจอแบรนด์เอาแบรนด์มาให้พี่ก่อน พี่จะได้โชว์ ลูกค้าก่อน โอ้ โห โอ้ แป๊บนึงนะ เต็มขาเลย แล้วก็ อ่ะ งั้นเป็น อุ้ย
หมดเลยครับใช่หมดเลยครับ
โอ้แบรนด์พี่
ใช่หมด
แบรนด์หมดเลย หนูถือแล้วก็เบนซ์ถือเนี่ยคือหัวหมดเลย เอาใครจะรับกระสอบนี้มา ขอป้ายหน่อยค่ะ
ป้ายไหนพี่
ขอป้ายหน่อยค่ะ โอ้ย โอ้ย จริงๆล็อตเอจริงๆเนี่ย โอ้โห เอาสเวตเตอร์ฮูดป้ายนกแก้วเกรดบีคุณพี่ โอ้โห กระสอบนี้ลั่นๆเลยครับผม น้องแจ๊บ big logo มาเลย 2 ตัวแบบนี้เลยนะคะ แชมป์ big logo ค่ะ โอ้โห ไนท์งานปักค่ะพี่ ไนท์งานปักอีกแล้วคุณพี่แล้วดูดาร์ตสกรีนแขนนะคะ โอ้โห กระสอบเดียวคุณพี่ ปังมากกระสอบนี้ โอ้โห นี่ big logo มาเลยจ้า โอ้โห เดือดจัดนี่ ไนท์ค่ะ พวกหัวผ้าหรือแบรนด์เนี่ยมีให้ลุ้นทุกลูกนะคุณพี่ ออกมากออกน้อยต้องลุ้น หรืออาจจะไม่ออกก็ต้องลุ้น แต่กระสอบนี้คือออกแบบนี้เลยค่ะ น็อตค่ะพี่ดู รวมชายหญิงนะคะ ซิปหน้าแล้วก็สวมหัวนะคะคุณพี่
อันนี้แชมป์ตอนแรก ต้องทำไหม
โอ้ คุณพี่ดูแล้วกัน เอ้า เอาไนท์มาอีกตัวค่ะ คละไซส์เลยค่ะ S M L XL รวมนะคะ มีทั้งซิปหน้าแล้วก็สวมหัวนะ มีสกรีน มีสีพื้นนะคะ เอาไปซัก เอาไปรีด เอาไปคลีนทำความสะอาดเพิ่มเติมกันได้เลยคุณพี่งานเกรด B โอ้โห งานปัก นี่
พี่ก็
โอ้งานดูพี่ หนึ่งกระสอบนะคะ มีทั้งตัวสวยมากตัวสวยน้อย แล้วก็ตัวที่ไม่สวย ลูกค้าจ๋าต้องเอาไปคัดกันอีกที เอาไปซัก เอาไปรีดกันด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่านะคะ โอ้แต่สวยว่ะ นี่ อ๋อเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยว
รู้เหรอ
ยกมา นี่เลยค่ะ งานการ์ตูนก็มีให้ลุ้นนะคุณพี่ดู บางตัวไม่ใช่แบรนด์แต่สกรีนสวยนะคะ สีสวยทรงสวยเป็นงานปงงานปักเนี่ยเขาก็คัดเป็นหัวผ้าได้นะคะ ขายทำกำไรได้สูง ตัวไม่สวยก็ขายถูกลงมานะคะคุณพี่ งานปักค่ะ อุ้ย คุ้มมากเอาราวเข้ามาเลย ใครรับตัวรีวิวรีบเลยคุณพี่ ได้ทุกตัวนะคะ ใครจะเอาลูกใหม่ไปเปิดลุ้นเองก็ได้นะ ใครเอาเยอะทักมาได้เลยนะคะ 5 ลูก 10 ลูก 20 ลูกมีจำนวนนะ
พาราเท่าไหร่
1,500 ค่ะ 1,500 เกรดบี 1,500 ลูก 45 โลนะจ๊ะ 90 ถึง 100 ตัวบวกลบนะ มีทุกไซส์ S M L XL ค่ะ ไซส์มีสีพื้น มีสกรีน รวมกันเลยจ้ะ ยกยาว
อืม
ไปเซเว่นมาไปดูสวนเซเว่นเขา บอกอุ้ยขอโทษได้ไหม อะไร
น้องคนไหนเนี่ย
คัดแบรนด์มาพี่เลยค่ะ
น้องคนไหนเนี่ย
น้องไอ้นี่ร็อกซี่ เขาจะทำไอ้นี่ให้ ที่ถ้าซักถ้ารีดนะ มันจะสวยขึ้นอีกนะ มันเป็นงานแบบอันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไร
สวยนะเธอขอดูหน่อย
อันนี้ได้หลัง
อืมอะไรยากว่าเดี๋ยวพี่ดูดิคืออะไร
เดี๋ยวไปกดเองนี่พี่นะ
สวย
ใครรับนะคะตอนนี้ตัวรีวิวยังว่างอยู่ดู
อืม อืม อืม
หรือใครจะเอากระสอบใหม่สั่งได้เลยนะ รอบส่งรอบวันนี้นะคะ ด้านหลังนี่กำลังแพ็คสินค้าที่จะเตรียมจัดส่งของวันนี้แล้วนะ ทันรอบกันอยู่นะคะคุณพี่วันนี้ เลิศเลิศปังปังคุณแม่ป้ายนกแก้วในตำนาน
ใช่ใช่
ขายมา188 ปีแล้วค่ะ มีทั้งทรงผู้หญิงทรงผู้ชายนะคะ ลูกนี้ยังว่างนะ พี่ใครรับพิมพ์รับเลยแล้วโอ้โหจ้ะ เพิ่มให้พี่ด้วยนะ ใครอยากได้อะไรแจ้งได้เลย น้องงานปักค่ะเนี่ยพี่อย่างงานปักอย่างเงี้ยสวยนะ ก็ยังเป็นหัวผ้าได้นะเอาไป ซักรีด ใครอยากได้อะไรมาเลยมาเลย รีบสั่งวันนี้ได้เลยนะจะได้รีบส่งให้นะคะ
อ้าวมีคนรับรีวิวนะ
บ้านไหนคะ
บอก
ต๊อกเหรอ
ใช่
ต๊อกต๊อก รีวิวในต๊อกลูกค้าทักหน้าโปรนะ เคยทักยัง ทักหน้าโปรมาเลย
ขอดูป้ายหน่อยค่ะป้ายอะไร
ป้ายอยู่ไหน
อะไร
ป้ายอยู่ไหน เดี๋ยวเอาป้ายให้แป๊บนึงนะจ๊ะ ป้ายต๊อกใช่ปะ นกแก้วค่ะป้ายนกแก้ว เต็ม
อ่านแล้วจ้าอ่านช้าหน่อยนะมิน
แป๊บนึงนะ คอมเมนต์มันดีเลย
ลูกค้ารับรีวิวแล้วจ้า
โอเค
ทักไปหน้าโปรไฟล์นะ
ได้ยินป่ะ ลูกค้าทักหน้าโปรไฟล์นะถ้าบ้านต๊อกอะ ทักหน้าโปรได้เลย
ทักแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปตอบให้ พี่ใครจะสั่งนะคะแคปหน้าจอสั่งกันได้เลยด่วนๆเลยนะ